เอ้ย มาถึงมีคนบอกว่าแวนไหวเหรอ <laughs> ไม่รู้ตอนแล้ว สวัสดีครับ ผมคนป่านะครับ มีคนถามว่าแวนเอนจอยสายกายภาพเล่นได้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมมาลองเกมนี้กันแล้วกัน แต่จากที่ผมลองเล่นกับบอทดูเนี่ย มันดีในเกมเจอตัวบางนะครับ เกมตัวหนาๆนี่โหบอกเลยเล่นยากมากนะครับ อ่ะไปมาเกมนี้ก็ตัวบางเหมือนกันนะ <laughs> เข้าเกมพอดีนะครับ อ่ะมาดูเกมนี้กัน เริ่มเลยครับ
You are on the red team.
โอเคครับมาเกมแล้วนะครับแวนเอนจอยนี่ตอนแรกเขาเล่นเป็น rune เจาะร้อยนะครับ แต่ผมมองว่า late game มันน่าจะอ่อนไปหน่อย ผมก็เลยเปลี่ยนเป็น rune cri สิบหกนะครับ อันนี้จะเป็นสอบสาย burst damage อย่างเดียวนะครับ ก็จะเล่นเป็น rune cri สิบหกนะ แต่ว่าถ้าหากเป็นสาย cri ปกติเนี่ยเราจะเล่น Rampage สิบนะครับ แล้วก็ในส่วนของทองแสงนะครับ เราใช้เป็น Devourer แล้วนะ เราจะไม่ใช้เลกกี้ Inferno แล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อ Devourer เนี่ยอันนี้ค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยนะ มันทำให้แวนเล่นต่อเนื่องได้นะครับ แล้วก็ได้ mana กับเลือดคืนด้วย แล้วก็ combo แวนเฮเลนนะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ยเอาเฮเลนเข้าเลนเลยนะ เราจะยืน trade เลยนะครับ เพื่อชิงความได้เปรียบนะ และนี่ทีมเขามีมังก้าด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเอามาถล่มเฮเลนเลยเนี่ย และนี่มังก้าไปล็อกเฮเลนนะครับ อย่างนี้ผมซอยฟรีเลย แห่สู้เลยนะครับ ผมว่าปั๊มนี่จะตายนะ <laughs> ฟิกตามต่อเลยครับ โอ้โหเลน่ามาเรียบร้อยครับ โอ้โหเพิ่มตอนเลย แต่ปั๊มที่ตายไปสองนะ
Tower is under attack.
ต้นเกมนี่รูนเลทสิบหกนี่ค่อนข้างได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าคีมันออกบ่อยนะครับ แต่ late game นี่ Rampage สิบนี่ดีกว่า แต่ Rampage สิบเนี่ยต้องไม่ได้ใส่คีนะครับ เล่นใส่คีเต็มตัวนะ ที่มีคีสติงนะครับ นะครับซอยป้อมกันโอ้โหซอยอย่างแรง
Our Slayer Lane tower is under
ตอนนี้เราก็มีรองเท้าตีไวนะครับ อย่างเดียวนะ เรายังไม่มีส่วนประกอบในส่วนของเอ่อแวนเอนจอยเลยนะครับ ส่วนประกอบของแวนเอนจอยก็จะเป็น Broken Spear Oni Arm นะ แล้วก็ดาบแดงประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเซตไอเทมเต็มเนี่ยเราจะขึ้นท้ายคลิปแล้วกันนะ ตอนนี้ก็อยู่เลนไปก่อนนะครับ อันนี้ไปตรงรายการนะก็นึกนึกไปก็หาจังหวะในการต่อยเขาด้วยนะครับ อย่างนี้นะ ตอนนี้ต่อยหน่อยก็เอานะ skill หนึ่งแวนมันแรงนะครับ ตอนนี้ตัวเลยมาด่านะ เดี๋ยวเราขึ้นรอดนิดนึงนะครับ มาครับได้เวลาลงแล้ว โอ้ตีเราอยู่ตรงหัวเลยโอ้โห ไม่สนใจครับเห็นแล้วโอ้ตรงนี้เสียดาย ถ้าตัวเลนลาดได้นะไหลยาวเลยครับเนี่ย พอไม่ตายก็คิวต่อครับ ส่วนทีมเขาดีกลับบ้านเรื่อยๆแล้วเนี่ย นะครับตีเลี้ยงสตับไปก่อนนะ ปล่อยปอมมาต่อครับอืม โอ้โหตีอย่างนี้ เรียบร้อยครับสองนาทีสามสิบวิครับป้อมแตก โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ยมาเต็มเลย มาครับจากก่อนเล็กมาละ โอ้โหสัมผัสด้วยความแรงโอ้โหเรียบร้อยครับเราอยู่ แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันตีช้าผมอยากได้โอมิอาร์มาก่อนนะครับน่าจะตีไวขึ้นแต่ว่าก็เดี๋ยวเล่นตามสายเขาแล้วกันเอาโบเคนก่อนนะครับ เล็งจากก่อนขึ้นมาเลย อ้าวมังก้าเลือดเหลือน้อย เอนจอยครับผม <laughs> แตกเลย ไอ้ตะกี้เนี่ยอันตียัดไปอยู่ที่แปดร้อยนะแต่ว่าติดที่เก้าร้อยนะครับเพราะงั้นนี่สายนี่มันแปลกๆนะเนี่ย <laughs> ตีธรรมดาดันแรงกว่า <laughs> แรงกว่าตี มาตอนนี้เคลียร์คลิปเลนบนเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปต่อเลนกลางนะ โอ้เอนโซวางนี่ครับมาโบเคนมาแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อย โอ้อลิสโอ้โหเกือบแตก และนี่จะสโลว์ที่เดินอย่างอืด <laughs> โอ้โหมากลางคือเขิมครับ นี่เจอ skill เข้าไปนี่เดินอืดมากเลยนะครับมันเรียกว่าไงดีอะพอมันมีสติงนี่โดน slow ปุ๊บโดนซีซีปุ๊บนี่บอกเลยเรียบร้อย <laughs> อันนี้ผมเห็นข้อเสียค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มาครับแท้ป้อมกัน โอ้จะสไตล์ครับโอ้แล้วยามตรงนี้ เอนจอยครับผม <laughs> มาครับงี้แตกยับครับ <laughs> แล้วมังก้านี่เน็ตไหลนะครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อย
An enemy has been
ตอนนี้นี่มีปัญหาเรื่องเน็ตไหลมากเลยนะครับไม่เชิงเน็ตไหลอะเหมือนเกมมันค้างอะเน็ตปกติแต่ว่าเกมมันค้าง แบบขยับไม่ได้เลยผมเคยแพ้เพราะอย่างนี้มาละ มาครับแพ้ป้อมกันทีมเขาตายหมดนะ เฮ้ยมีคนชงอีกแล้ว <laughs> มีคนช่วยชง <laughs> อันนี้ฮาเลย โอ้แล้วสามคนตรงกลางครับอลิมาอย่างนี้โอ้โหไล่เทครับ โอ้โหซอยรัวๆครับอืมนิดเดียว <laughs> เวลาเล่นมานี่ต้องอ่านตำแหน่งศัตรูไวๆนะอย่างเช่นเราเห็นเขาอยู่ตรงกลางสามเงี้ยแล้วอยู่ดีโผล่มาด้านข้างสองเงี้ยอันนี้บวกได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ขัดใจเรื่องของการโดนลด damage นี่แหละ <laughs> เวลาตี creep นะครับ อันนี้เขาทำมาเพื่อไม่ให้แวนมันเวทป่าโหดเกินไปนะ โอ้โหแล้วนี่ตีป้อมดอกละเก้าร้อย ห้านาทีครับหายไปแล้วครับสี่ป้อม โอ้อลิ ulti ครับนี่ผลรำคาญ ulti ลิ้นมากเลยเนี่ย อ้าวแล้วอยู่กันตัวแบบนี้ไอ้จอยครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับอลิสล่วงเลย โหแล้วนี่โดนกระทืบเยอะเหลือเกินแต่ว่ายังไม่ตายครับ อาทีมเขาตายไปสี่แล้ว เดี๋ยวเขาตัดไปก่อนนะ ตรงกลางยังไม่ต้องโผล่ไปนะครับคีปติดสโลอยู่มาดันเลยล่างกัน เอาโอ้โห stack หลุด <laughs> เอาตีเอา stack ก็ได้ครับตีกันต่อหูนี่ตีต่อแล้วพาเลยที่ป้อมเนี่ย มาครับโอมิอามาแล้วครับ ห้าทีครับได้บาลักมาแล้ว ชิ้นต่อไปก็เป็นเฟลทูครับ โอ้ลิงเข้าไปทุบ โอ้ยานมา แป๊บๆนี่หายนะ มาครับส่วนตรงกลางครับอุ้ยหกนาทีครับ รอไปสองบาแหลกแล้ว ดึงเวลาหน่อยดีไหมเนี่ยจะได้ test item ด้วย อ่ะครับประโยชน์ไงครับโอ้โหทีมเขานี่มอบแล้วเนี่ย และต่างคนต่างโดดกันมั่วตัวเลย ไอ้กันหน้าบอกตรงนี้ โอ้ทีมเริ่มตายครับลิเลียบอกไม่ไหวแล้วจบแล้วกัน โอเคครับจบเกมครับจบไปมากๆในหกนาทีเท่ากับว่าเกมนี้น่าจะยังไม่ test item แต่ว่าอ่า มีอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะลงในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นแวนเอนจอยเหมือนกันนะครับก็จะเห็นข้อดีข้อเสียของแวนเอนจอยแบบเต็มๆเลยแต่ว่าในคืนนี้จะมีคลิปแวนนะครับเจอกับล้อเลี้ยวและพระเจ้า โคตรเก่งเลยโดเทียวนี่ตายยกทีม <laughs> โหดมากอ่ะเกมนี้ก็เป็นเกมในรังคอนสิบหกดาวไปสิบเจ็ดดาวนะครับก็ชนะต่อเนื่องกันเจ็ดครั้งเลยนะครับเรียกได้ว่าหยุดไม่อยู่เลยนะครับกับแวน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู damage ในเกมนี้ครับ damage ในเกมนี้ก็ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับ damage ไปถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้นี่สมกับเป็นอดีต main tank เลยนะครับ <laughs> แทงยับยับเลย แล้วก็ในส่วนของเซต item แวนเอนจอยนะครับก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะก็จะเล่นกับ rune เอ่อ rate สิบนะครับเรียกได้ว่า rune คิดสิบหกนะ แต่ก็มีปัญหานะครับตรงที่ว่ามันตีแท้งลำบากนิดนึงนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเก่งเท่าใส่คีย์ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวลองเล่นอีกเกมนึงแล้วกัน อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!